Welcome to เขาใหญ่ค่ะ มาเขาใหญ่อีกแล้ว เดี๋ยวพาทุกคนชมบ้านหมอกันนะคะ ตอนนี้เริ่มเป็นบ้านหลังที่สองไปแล้วค่ะ
<chuckles>
ที่นี่คือ Movenpick เขาใหญ่นะคะ จริงๆเรามาบ่อยบ่อย
อืม
แต่ว่าบางอันก็ไม่ได้ตัดลง เพราะว่ามันซ้ำกัน
อืม
ยกเว้นร้านของกินใช่ไหม ที่อย่าเพิ่งตัดใส่
อืม ใช่
คาเฟ่อะไรอย่างนี้
อ่า
รอบนี้เหมือนเราได้ห้อง
ไม่เหมือนเดิม
ไม่เหมือนเดิม
อ่าก็เลยเอามาถ่ายใหม่อัปเดตกันซะหน่อย
เดี๋ยวลองเอออัปเดตให้ดูอะไร Executive <laughs> จำชื่อห้องไม่ได้อีกแล้ว
เอ่อ Executive Deluxe
something สักอย่างเนาะ
อ่า
เปิดประตูเข้ามาแล้วนะคะ แล้วก็จะเข้ามาก็จะเจอโซนนี้ก่อน อันนี้จะเป็นตู้ feel แบบวินเทจอะที่นี่ก็จะเป็นสไตล์ยุโรปเนาะวินเทจ ตู้จองแนววินเทจ ตู้เก็บของนะคะ ตรงนี้จะเป็นเคาน์เตอร์มินิบาร์ ก็จะมีชากาแฟแล้วก็มีขนม ในตู้เย็นตรงนี้จะเป็นตู้เย็น แล้วก็จะมีมินิบาร์เต็มตู้เลยค่ะ
อืม
แต่ว่าเสียตังค์นะ
แต่ ครับ
<laughs> ประมาณนี้ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นตู้
ตู้เสื้อผ้า
ตู้เสื้อผ้ากำลังจะเรียกตู้ห้องน้ำ
อืม
ไม่ใช่ ตู้เสื้อผ้า อ่า ชุดคลุม มินิเซฟ แล้วก็จะมี
รีดเตารีดอ่าเตารีดแล้วก็
รีดผ้าเออ โอเค เลยไปเป็นห้องน้ำค่ะ
อ่าไปดูห้องน้ำครับ
อืม แต่ว่าห้องนี้มีอ่างเดียวนะ ห้องที่แล้วเราจะเป็นสองอ่าง
อืม ก็อ่างอืม
His and Her อันนี้ก็จะมีอ่างเดียว แล้วก็ของใช้ครบ Shower Box
อืมอ่าโอเค
และอ่างแช่
อ่าแช่
พอเลี้ยวเข้าไปปุ๊บ ก็จะเป็นเวิร์งใหญ่มาก เวิร์ง
พูด
<laughs> เวิร์ง เฮ้ยมีโซนนี้เลย
อืม
มันเป็นโซฟาไหมอ่ะ
อืมมันเหมือนเป็นโต๊ะนั่งแหละนั่งได้เออไม่รู้อ่ะแต่เออ
มันเป็น เก้าอี้ มันไม่ใช่ที่วางของอะ
<laughs> ไม่รู้เรียกอะไรอ่ะ
มันวางไม่ได้
คืออีกห้องหนึ่งที่เคยไปพักอ่ะมันเป็นโต๊ะธรรมดาไม่มีไม่มีนวมข้างบน
ฮะ มันเป็นโต๊ะ ใช่ใช่ อันนี้มันก็ไม่ควรวางน้ำนะ
อ่า
มันจะหกได้นะเออ
อ่าเดี๋ยวหกอ่าเห็นไหมใช่
แล้วก็จะเป็นมุมโซฟาเบดอย่างนี้เนาะ
โซฟาอืม
ความวินเทจ วินเทจ คือห้องมันจะดูแบบกว้างๆอ่ะ
อืม
บอกว่าขนาดห้องอาจจะเท่าเดิม แต่ว่าการตกแต่งดีไซน์อาจจะ
อ่า
ไม่เหมือนกัน
เนื่องจากห้องนี้เป็นห้องหัวมุม
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
อืมนี่มีกระจก
ของเราได้เป็นห้อง ห้องหัวมุมเลยอยู่ตรงนี้ ไปดูเตียงกันค่ะ แวบแป๊บหนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะเจอเตียง เราจะเจอโต๊ะ โต๊ะเครื่องแป้งไหม
เออนะตรงนั้นแหละ
โต๊ะทำงานโต๊ะอเนกประสงค์
ใช่
โต๊ะอะไรกัน <laughs> ทุกโต๊ะ
อืม
นี่ อันนี้จะเป็น
อันนี้อะไร
Enjoy the moment อ่า เป็นเค้กนะคะ ต้อนรับสำหรับ member เนาะ
อืมมีช็อกโกแลตด้วยเออเนี่ย
ชอบชอบ ชอบอันนี้ชอบมาก
เนี่ยช็อกโกแลตจริง
ครั้งที่แล้วกินหรือยังก่อน
ๆยังเลยยังอยู่ในตู้เย็นอยู่เลย
เยอะมากแล้วก็รอบนี้นะคะ
อ่าฮะ
เราได้น้ำ อ้าวโคตรใหญ่มา
เออขวดใหญ่มากเลย
ก นี
เอเวี่ยง
ใช่
แร่
ใครเลยไปก็เป็นเตียงค่ะ นี่ เตียงใหญ่ เตียงใหญ่มาก โอ้โห
อุ้ยนุ่ม
คุณดูความจม
เออนุ่มเลย
เด้งดึงมาก
เออดี
ดีงามมากค่ะ ไซส์ใหญ่จัมโบ้ ปลายเตียงเราจะเป็นทีวีนะคะ และ มันเรียกอะไรนะ
ก็มีโซฟา
เตาผิง
อ๋อเตาผิงเออใช่ ดี
<laughs> ข้างโซฟาก็จะมี เฮ้อ ข้างโซฟา
อืมข้างเตาผิง
ไม่ใช่ ข้างเตาผิงก็จะมีโซฟา
อืม
แล้วเราก็จะมีระเบียง แต่ระเบียงข้างนี้จะแบ่ง คล้ายๆว่าแบ่งเป็นสองล็อกไหม
ไปดูข้างนอกกัน
เขาบอกไว้ด้วยว่าระวังยุงนะ
เออกรุณาปิด
ใช่
ล็อกอยู่
อยู่ชั้นสามแล้วยังมียุงอีก
อืม มีสิอืม
นี่ระเบียงด้านนอก อันนี้ระเบียงไม่ใหญ่เท่าไหร่ ครั้งที่แล้วระเบียงใหญ่กว่านี้เนาะ
อืม
อันนี้ระเบียงครึ่งหนึ่ง แล้วก็จะมีเก้าอี้นั่งชมวิวนะคะ อันนี้ก็คือการเทควิวเขาใหญ่ อีกแล้ว แล้วห้องที่เราได้นะคะ ก็คือจะเป็นห้องหัวมุมเลย ค่ะ แล้วก็รอบนี้นะคะ เรามาโมเวนพีกันทั้งหมดสองคืน ห้องที่จองมานะ จะเป็นห้อง
ดีลักครับ
Deluxe Room
อืม
แล้วก็สิทธิ์ member ใช่ไหม ก็เลยอัปเกรดมาเป็น
Executive Deluxe ครับ
ค่ะ <laughs> สองคืน รวมอาหารเช้าด้วย แล้วก็มี Welcome
Wel Welcome drink อ่า after
Afternoon Afternoon Tea แล้วก็มี
ใช่
Welcome Drink แล้วก็รวม
drink แล้วก็มีช็อกโกแลตอาว
ช็อกโกแลตอ้าว แล้วก็มีอาหารเช้า
อืม อืม
อันนี้คือฟรีนะเนี่ยที่พูดมาเนี่ย
อ่า ช็อกโกแลตอาวตอนบ่ายสามถึงห้าโมงครับ
บาท ใช่ใช่เราจะเริ่มเราจะไปทานพรุ่งนี้นะคะ จริงๆช็อกโกแลตเอาเหมือนเขาจะมีตลอดนะ แต่ว่า
อืมมาไม่ตรงวันอะไรอ่ะ
ใช่เหมือนว่ามาไม่ตรงวันแล้วก็มาไม่ตรงเวลาเขาก็เลยไม่เคยได้ทาน
อืม
ห้องรอบนี้นะคะสองคืนในราคาประมาณห้าพันเจ็ดสิบบาท
อืม อืม
อืม รวมทุกอย่างเลย
อืม
จะเป็นบ้านหลังที่สองแล้ว
อืมอืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปกิน afternoon เอ้ยไม่ใช่ ไปกินช็อกโกแลตอาวแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปมาให้ดูนะคะ
อืม ครับ
หนึ่งสองสาม
โกงนะออกช้าเอาไป
ค่ะทุกคนคะตอนนี้นะคะ เรายังอยู่กันที่เขาใหญ่นะคะ แล้วก็คือตอนนี้ย้ายโรงแรมมาแล้ว อันนี้คือ Lacol Hotel เขาใหญ่ อ่านถูกไหม
มาจะใช่
น่าจะใช่แหละ เช็คอินเรียบร้อยแล้วนะคะ รอบนี้เรามากับออฟฟิศนี่เดี๋ยวพา
อืม
room tour ห้องกันนะคะ นี่เลยเปิดห้องเข้ามาแล้ว เราจะเจอฝั่งนี้ก่อน มันจะเป็นตู้เสื้อผ้า built-in นะคะ ก็จะมีชุดคลุมว่ายน้ำนะคะ มีเซฟนะ และไดไดไดนี่ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบอะไรที่กางกระเป๋านะ ประมาณนี้ แล้วตรงนี้ก็จะมีเคาน์เตอร์มินิบาร์ที่นี่นะคะ
อืม
มินิบาร์เรากินฟรีได้ทั้งตู้เลยเปิดให้ดูอ่ะ
เปิดดูช่อง ข้างล่าง
อ่าข้างบนมีอันนี้ก่อนนี่อันนี้จะเป็นพวกชุดชากาแฟ
ข้างบนก่อนก็ได้ฮะ อืมฮึ
เขาจะเป็นแบบเครื่องชงนะคะ
อืม ว่ะ
แคปซูล แคปซูล นี่
อืม
แล้วก็ข้างล่าง เออเดี๋ยวผิดอัน นี่ค่ะ มินิบาร์นะคะ กินได้ทั้งตู้เลยจ้า
อุ๊ยมีโซดาด้วย
แล้วแต่ไม่ได้ถามอะว่า
ไง <laughs>
ว่าเติมทุกวันหรือเปล่า
อืม
อ๋อ เราจะนอนที่นี่กันสามคืนนะคะ
อืม
ความที่ออฟฟิศมา outing อะเนาะ ก็จะอยู่กันยาวๆนิดนึงเลี้ยวมาดูห้องน้ำก่อน
อืม อืม
ก็ก็โอเคนะ ดูสะอาดอยู่
อืม
จะมีเป็นอ่างนะคะ ก็ดูสะอาดอยู่นะ แล้วก็จะมีเป็น box สำหรับ amenity
มีอะไรห้องข้างในข้างบนนะ
นี่ ใช่ นี่ไงครบชุด
โอ้ครบอยู่นะ
ใช่ใช่ใช่ เยอะเลยนะ
อืม
ดูสะอาดสะอาด
อ่าดี
เนาะ แล้วก็ด้านหลังหมดจะเป็น toilet นะคะ มีสายชำระจ้ะหลอด
รออืม
แล้วก็ด้านหลังอีกมันจะเป็น shower box ค่ะ
อืมหือ
ไปดูห้องนอนกัน ตอนเปิดเข้ามาก็ เออ ก็โอเคอยู่นะ ข้างนี้เราจะเป็น <laughs> เป็นอะไร เป็นเคาน์เตอร์
เคาน์เตอร์เออนั่งโต๊ะทำงานได้แหละเออดีมากเลยชอบ
เคาน์เตอร์นั่งยาวๆแบบ เออ มีกระจกให้แต่งหน้าแต่งตัวเนาะ แล้วก็แบบนั่งยาวๆไปเลย เฮียก็จะกองทุกอย่างเต็มไปหมด แล้วก็ข้างนี้นะคะ เป็นเตียง เอ้ยนี่คือแบบ twin bed ที่ไซส์ใหญ่มาก แต่เตียงค่อนข้าง แน่นๆ
แน่นๆอืม อืม
<laughs> ไม่ไม่ได้ยวบยวบนุ่มๆนะจะแบบแน่นๆ
อ่า อ่า
อันนี้คือใหญ่อยู่นะ แบบ
ใช่สี่ฟุต
เป็นซิงเกิลที่แบบค่อนข้าง
โอ้ไม่รู้ไซส์
ค่อนข้างไซส์ใหญ่อะไม่ใช่ไม่น่าใช่สามฟุตครึ่ง
อืม เออไม่รู้
ค่อนข้างใหญ่ประมาณนี้ แล้วด้านหลังเฮียนะคะ จะมีเป็นเหมือนแบบโต๊ะทานข้าวเล็กๆหนึ่งโต๊ะ ข้างนอกเรามีระเบียงด้วยนะคะ นู่นออกไปเลยมันจะเป็นแบบห้องนี้จะเป็นน้องเขาเรียกเป็น garden view
อือฮึ
แต่ของเรามันเป็นวิวโรงปูนอะ
ยูโรปูน
<laughs> ส่วนราคาห้องไม่รู้
อืม
เลยค่ะ
ก็ดูในแล้วแต่
อันนี้เรามาทีนี้มันเป็น long weekend นะคะก็จะประมาณนี้
ครับ
ส่วนที่เหลือข้างล่างมีสระว่ายน้ำใหญ่มาก
อืม
เฮียน่าจะเก็บรูปไปแล้ว
อืม
แล้วเดี๋ยว
อืม
ถ้ากินอาหารหรืออะไรได้ๆเดี๋ยวเติมรูปให้ดูอีกทีนึงนะคะ เป็นทางเลือกอีกที่หนึ่งเผื่อใครอยากมาเที่ยวเขาใหญ่จ้า นี่ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่ครัวน้ำปลาพริก จะบอกครัวพริกน้ำปลา
น้ำปลาพริกถูกแล้ว
<laughs> เมนูสวยดี มาเป็นเล่มๆเลยนะคะตะกี้สั่งไปแค่สองอย่างใช่ไหม ไก่อะไรนะ
ไก่อบสมุนไพรเออ
เออกับแกงรันจวน
ครับ
นะประมาณนี้
แปรด้วยเหรอ
หันไปเจอกาแฟก็เลยถามน้องว่ามีเมนูกาแฟไหมคะ ไปแล้วค่ะ อะไรนะ เมื่อกี้อยู่เป็นอเมริกาโน่มะพร้าว
อเมริกาโน่ส้มเอ้ยมะพร้าวใช่
มะพร้าวหนึ่งส้มหนึ่ง
ใช่
เดี๋ยวรอดูกันค่ะ เหมือนบ่ายๆแล้ว <laughs> ง่วง ยิ่งกินกาแฟก็ยิ่งง่วง เขาน่าจะเป็นร้านดังในเขาใหญ่แหละ เพราะเราขับรถผ่านหลายรอบแล้วแต่เราไม่ค่อยได้กิน แต่ว่ารถจอดเยอะมาก
อืม
เดี๋ยวรอดูหน้าตาอาหารกันค่ะ นี่เสิร์ฟเร็วมาก อาหารแกงรันจวนค่ะ เนื้อเหรอ เนื้อใช่ไหม
ใช่มั้งน่าจะเป็นเนื้ออืม
น่าจะเนื้อนะเออ เป็นเครื่อง ไม่เคยกินไหม
อืม
เหมือนไม่เคยกิน
อืมเคยได้ยินชื่อ
เออเออขอชิมหน่อยได้ไหม
อะไร
เป็น feel แบบเผ็ดๆเหมือนมีกะปิ
อืม
เนี่ย มีหอม มีตะไคร้ มะเขือเปราะ เนื้อ
อ่าฮะ เออมะเขือมะเขือพวง
พริก ฮะอืมมะเขือพวง
มะเขือพวงมะเขือพวง
เออ เนี่ยไม่เคยกินเหมือนกันนะ
<coughs> โอ้ ดูรสชาติน่าจะ
แซ่บๆดี
อืม
แล้วก็อันนี้จะเป็นไก่ ไก่อะไรนะ
ไก่อบสมุนไพร
<laughs> ใช่ อันนี้แบบครึ่งตัวนะคะ เคร กินแล้วนะจ๊ะ เมนูแนะนำ กาแฟส้มแล้วก็กาแฟมะพร้าว
อืม
หนูนั่งกินมาก บ่ายๆแบบนี้ต้องโดน
อืมอ่ะ
ตะกี้เช็คบิลไปแล้วเท่าไหร่นะ
ห้าร้อยเก้าสิบกว่าบาทครับขึ้นบิลให้ดู
ประมาณอ่าอ่าประมาณเกือบเกือบหกร้อยก็มีสองอย่างแล้วก็กาแฟสองอ่ะแล้วหยิบน้ำเปล่ามาไหมเมื่อกี้
สองแก้ว หยิบมาให้
<laughs> พอดีติดสายเนาะก็ราคาร้านอาหารแต่ว่ารสชาติโอเคอยู่นะ
อืม
ก็ราคาร้านอาหารแหละเออรสชาติก็ได้ได้ ก็เผื่อใครอยากมาฝากท้องก็ได้อยู่นะ